ล่าสุดพระอาจารย์ชัยชนะปล่อยเลขธูป กับป้ายทะเบียนรถ ก่อนปริศนาธรรมออกสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะพาบินไปที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะไปที่วัดใหม่ชัยชนะนะฮะแล้วก็นะครับพระอาจารย์ชัยชนะนะครับติดตามนะครับล่าสุดเกี่ยวข้องกับพระอาจารย์เลยนะฮะพระอาจารย์นะครับช่วงนี้นะฮะก็ได้นะครับเดินทางนะครับไป นะครับอ่าเหมือนกับการทำบุญให้กับแม่ท่านพระอาจารย์นะครับที่ท่านนะครับ ทำ เหมือนกับนะครับรูปตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชมตามภาพเห็นเลยนะฮะก็มีลูกศิษย์ลูกหานะฮะไปร่วมงานนะครับเป็น จำนวนค่อนข้างที่จะ ก็ไม่เยอะนะฮะแต่ก็มีมาตรการนะครับการป้องกันนะครับในการระบาดอยู่ในขณะนี้นะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็ไม่พลาดที่จะนำนะครับเลขธูปนะครับที่มีการจุดนะครับเหมือน ในกระติบข้าวนะฮะนี่ของคนอีสานนะฮะท่านผู้ชมก็จะรู้ดีนะครับเหมือนเอากระติบข้าวแล้วก็มีเลขธูปนะฮะ วางไว้ข้างบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะก็ นี่นะครับผมก็จะเจาะลึกมาให้ดูนะฮะ ว่ามีนะครับโชคเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะฮะตามที่ผมเห็นนะครับก็คือหก สาม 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 หกนะฮะ หก กับเก้านะครับเป็นตัวเดียวกันนะฮะแล้วแต่ท่านจะใช้วิจารณญาณกันแต่ละบุคคลเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับแล้วแต่ การดวงดีของแต่ละบุคคลนะฮะ เดี๋ยวนะครับปริศนาธรรมนะครับมีข่าวแว่วๆมาว่านะครับจะจะให้ออกมานะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและนี่ก็คือนะครับภาพอาจารย์นะครับได้ นะครับอ่า อ่านะครับแจกเงินให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับเพื่อนะครับนรงชีวิตนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะก็ไม่มากนะครับไม่น้อยนะครับพอใช้จ่ายนะครับ ให้กับครัวเรือนนะครับเพื่อไม่เป็นการนะครับทำให้ทุกคนเดือดร้อนเกินไปนะฮะท่านผู้ชมครับต่อมานะครับผมก็นะครับนำเรื่องราวของ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับได้นำรถนะครับไปให้พระอาจารย์เจิมนะครับเป็นรถคันใหม่เลยนะครับตัวเลขก็ถือว่าสวยนะครับและก็ไปตรงนะครับกับเลขดังหลายสำนักกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวนี้มาบอกมากล่าวทุกท่านนะครับก่อนเทศกาลปีใหม่นะฮะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดเดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับมีสติ ในการขับขี่รถนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลนะครับเป็นการเดินทางนะครับ อาจจะมุ่งหมายนะครับที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะหมายเลขทะเบียนรถคันนี้นะครับก็คือนะฮะหนึ่ง หกหนึ่งสองสองนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลข ข้างหลังเบิ้ลนะครับสวยเลยทีเดียวนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ หรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะฮะเพื่อให้เติบโตไปข้างหน้านะ